ที่ลูกสนุนสนุ
โอ้นี่บ่ว่าวตัวที่อยู่ทางฟ้าเมื่อกี้น่ะ
ครับ
ของไผล่ะครับบัดนี้
บ่รู้ครับ
ฮะน่าจะเป็นว่าวที่ขาดมาบ่ครับใส่เบิ่งเสือกหน่อย
ครับ
เสียหาโลครับ
ป๊าดของไผของไผเนาะบัดเนาะติดมาไสเนาะ
จักครับ
นึกว่าคนปล่อยวาวเนาะครับเนาะ
ตอนแรกเห็นไหมครับคนไปเบา
คนปล่อยวาว
ได้จริงไหมครับ
บัดแท้ๆมันขาดมันค้างอยู่ต้นไม้
ครับเสียงห่างกกใหม่
ครับ
พากันไปนำเบิ่ง
แต่ว่า ครับ
ครับ แล้วก็ดึงมา
จักของไผ
ครับ
ปลิวมาแต่ไสป๊าดเบิ่งเสือกไปน่ะ
เสียหากิโล
ป๊
ปวดมือว่าซั่นครั
นะครับ
าด
บ
พ่อว่าอยู่พากันไปอั่น เบิ่งว่าวคือไปโดนแท้ซั้นดอก
มันเป็นวาวเอาเสือกมาหยิบครับ
หึ
วาวเสือกนี้
ใส่เบิ่งดูงามอยู่บ่
เดี๋ยวเงียบเอา
บ่งามปานใดครับแต่ว่า
เอ้าสนูสนูหัวหยังนี่
ห่วงกระสุนครับ
หัวกระสุน
หัวกระสุนแต่สนูสนูบ่ดังเนาะ
แต่ว่า บ่รู้ครับ
ของเด็กน้อยมั้งนี่เบิ่งฝีมือการเหลาแล้วเบิ่งกันเบิ่งใกล้ๆให้
เขาบังข้างล่างไง
เอฟ ซี เบิ่งกัน โอ้เป็นเป็นเป็นถุงกระดาษบ่ครับ
น่าสิแม่นครับ
ถุงกระดาษ
เขาบังหลังครับของ
ด้านด้านหลังครับ
ไม่เกี่ยวครับ
แต่เทิงๆเทิงๆงามงามครับ แต่ว่าด้านใต้โอ้ขี้ร้ายครับ
เสียงมันขามาครับ
อืม โอ้ ขึ้นดีเนาะนึกว่าผู้ใดปล่อยว่าวมาคือจั่ง อยู่เทิงฟ้า อืม โอ้โฮ โอ้บ่ทนเอาสนูเพิ่นไปแกล้งแล้วบัดนี้ บอกแล้วครับว่าตัวนี้จักเป็นว่าวไผนะครับเด้อนะครับเพราะว่าเห็นอยู่เทิงฟ้า ก็แล้วก็เห็นสาย ก็เลยไปนำเบิ่งว่าผิดไปนำเบิ่งเห็นอยู่อยู่อยู่ไสเกาะ
อยู่กกหยังนี่นะครับแต่ว่าเห็นมันเสือกของอยู่กกบักม่วง
พกใหม่
โอ้ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้ามันขาดมันมาข้องแล้วก็มาพาดทางเนี่ยเสือกนี่โอ้อันตรายเนาะ
ครับอยู่ฝั่ง ครับ
เขาเจ้าคือบ่ใส่เสือกน้อยพู้นเด้อ
เสือกใหญ่ของไหน
อืมเอา
แต่ว่ามีเสือกใหม่ผสมกันบ่ครับ
เล่นแล้วต้อง
ระมัดระวัง
ระมัดระวังนิดหนึ่งเด้อ เอาอันนี้ค่ายว่าวใดบ่รู้เนาะอันว่าวว่าวค่ายใด ค่ายใดบ่รู้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งฝีมือเขาเจ้า
ฝีมือ
ฝีมือบ่ก็
เด็ก
ก็คนละสไตล์
ขี้ไล่
ก็งามไผงามมัน เอาเอาเอามาเปรียบเทียบกันเด้อระหว่าง ไอ้ของค่ายว่าวพิษว่าวพิษครับ เนี่ยตัวนี้เป็นของอันของเราตัวนี้นะครับเนาะ
งามงามครับตัวนี้
ของของบ่าวพิษอันนี้
ของบาร์บี้เนี่ย
ของบ่าวพิษตัวนี้
การล่าง
นะครับของบ่าวพิษอันนี้ เอายกขึ้น ยกขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งดู อันนี้คือคือไข่ของบ่าวพิษสิเป็นแนวนี้นะครับตัวนี้ไข่ของของค่ายใดบ่รู้นะครับขาดมาทางไหนบ่รู้
บ่รู้ครับ
นะครับก็ก็โอเคอยู่สวดทรงแต่ว่าหั้น ความละเอียดก็อาจสิคนละแนวนะครับเนาะอาจจะเป็นของเด็กน้อยหรือเปล่าเพราะว่าเป็นของเด็กน้อยเพราะว่าเบิ่งการเหลาไม้แล้ว
สมบัติประสานของ
อืมของผู้เฒ่าก็น่าสิดีกว่านี้เพราะผู้เฒ่าเขาเจ้าต้องเหลา ไอ้นั่น เอาให้เปรียบเทียบให้เบิ่งครับอันนี้ว่าวที่ขาดขาดมาจักมาแต่ไสนะครับ
พอขาด
อันนี้เป็นว่าวของบ่าวพิษคนสกลบ่าวพิษหันหลังว่าวมาให้เบิ่งแหน่ นะครับบ่บ่ได้เปรียบเทียบบ่ได้บุลลีเด้อครับเด้อให้เปรียบเทียบเบิ่งว่าถ้าว่าวทรงหรือว่าความละเอียดแบบนี้นะครับ จะมาจากค่ายของ
บ่าวพี
บ่าวพีทคนสกลนะครับ ตัวนี้ค่ายใดบ่ฮู้คือกันนะครับ อาจจะเป็นค่ายทาง
บางคน
พังโคนว่าบ่ไกลปานนั้นหรอกคิดว่าคิดว่าทางนี่ล่ะบ้านโพนงามบ้านทางนี่ล่ะนะครับ ตัวนี้ให้บ่าวโทนเด้อเอามาเก็บไว้เลย
ครับ
นะครับบ่าวพีทสิบ่เก็บ คิดว่าเขาเจ้าคือสิบ่มานำเอาดอกมันเป็นว่าวที่
ห่างครับ
ก็บ่บ่น่าสิมานำดอกคันพ่อพ่อก็บ่นำเอาดอก
มันหลากไกลครับ
อืม มันเก่าล่ะ แล้วก็บ่แม่นไม้ลานเป็นไม้ไผ่ธรรมดาครับ
ไผ่บงครับ
ไผ่บงธรรมดาการมัดกันนี่ก็ยังถามว่างามบ่ก็ก็ขึ้นนะครับก็ขึ้น แต่ว่าก็สิบอกว่างามบ่งามนี่ก็บ่สามารถบอกได้นะครับ เปรียบเทียบเบิ่งเอาครับว่านี่อันนี้ว่าวของค่ายที่ขาดมา
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ขึ้นขึ้นนะ
นะครับเปรียบเทียบกับว่าวของบ่าวพีทนะครับ
กล่องสนุก
นี่ อืมของบ่าวพีทครับตัวนี้นะครับ เบิ่งความละเอียดบ่าวพีทที่เพิ่นจะกะฝีมือกะพอใช้ได้นะครับเนาะตัวนี้ว่าวประจำค่ายเพิ่นอันนี้มอบให้บ่าวโทนนะครับเด้อ
ครับ
ให้บ่าวโทนเอาไปเก็บเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นให้ระวังเด้อคือพ่อน้อยบอก
ครับ
เพราะมันว่าขาดแล้วไปติดต้นไม้ไปขวางทาง อันตรายกับผู้ขับขี่มอไซค์นะครับเราต้องตระหนักถึงความปลอดภัยด้วยเล่นเอามอบให้บ่าวโทนเลย เอาไปเฮี้ยงกันดูเฮี้ยงกันดูเอาไปเฮี้ยงกันดูครับไข่บ่พี่พี่ไปจับเขานี่อืมหันหลังมันมาเลย เออ อ่า โอเคเอาให้เบิ่งเปรียบเทียบ อันนี้ค่าย
บอก
ของบ่าวพีทคนสกล
อันนี้ขายไสบ่รู้
อันนี้ของค่ายสายบรูคือกันขาดมา โอเคครับผม สวัสดีครับ
เนี่ย